นี้มางาน Hack ทุกคนเครียดกับการเขียนแอป 24 ชั่วโมงไม่หลับไม่นอน ทำอะไรดีออกกำลังกายดีกว่า โชคดีมีแอปพลิเคชัน Best Before ว่าแล้วก็ไปปั่นจักรยานกันละกัน เข้าไปที่หน้าแรก กด 1 ทีไปเจอทิปในการปั่นจักรยาน กดอีก 1 ทีเข้าไปจับเวลาในการปั่นจักรยาน จับเวลาในการปั่นจักรยานปั่นเข้าไป ว่าจะออกกำลังกายให้ได้สัปดาห์ละ 3 วันวันละ 30 นาที ดูสิ 2 นาทีแค่นี้ก็เหนื่อยละบน มีการมาโชว์ด้วย 2 นาที ทำเป็นกด ทำเป็นแชร์ในโซเชียลเน็ตเวิร์กเอาปั่นต่อ สสส นี่เขาบรรยากาศดีจริงๆ เราย้ายไปปั่นข้างในกันดีกว่า ปั่นแล้วเราก็จะได้มาดูว่าที่เราปั่นไปนั้น เผาผลาญพลังงานไปได้กี่แคลอรี่ ปั่นเสร็จแล้วก็ดีใจประสบความสำเร็จ มีของรางวัลเป็นตัว Augmented Reality โชคดีจริงๆเลย ดีใจมาก วิดีโอเสร็จแล้ว เอาจักรยานไปจอดดีกว่า สสส สนับสนุนให้ทุกคนออกกำลังกายก่อนตายไปกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Best Before.